หนังจบเงินไม่จบ มาร่วมเป็นทีม Viewfinder ร่วมกันครับ ด้วยการสมัครสมาชิก YouTube Scoop Viewfinder Membership รับรองเรามีทีเด็ดอะไรต่อมีอะไรมากมายรออยู่แน่นอนครับ <laughs>
Oh my God.
เป็นเรื่องใหญ่สำหรับแฟนๆ แหละครับ เมื่อมีโปรแกรมพิเศษรวมตัว หก นักแสดงหลักจากซีรีส์ชุด Friends กลับมาทำเป็นรายการ Friends The Reunion อีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าเราได้เห็น Ross Rachel Monica Phoebe Chadler Joey กลับมารวมตัวกันในฉากเดิม ฉากที่เราคุ้นเคยจากซีรีส์ Friends ทั้ง สิบ ซีซั่นตลอด สองร้อยสามสิบหก episode ซึ่งณวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงความดีงามกับความซาบซึ้งในการดู Friends Reunion ในฐานะแฟนของซีรีส์ Friends นะครับ เรื่องนั้นเนี่ยแฟนๆด้วยกันผมว่าเข้าใจดีอยู่แล้วครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของ หก นักแสดงหลักจาก Friends ก็คือสำหรับ Jennifer Aniston Courteney Cox Lisa Kudrow Matt LeBlanc Matthew Perry และ David Schwimmer จนถึงวันนี้นะครับหลังจาก Friends ซีซั่นที่ สิบ จบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้เห็นทั้ง หก คนเนี่ยมีงานแสดงอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่ ซึ่ง ประเด็นเรื่องของชื่อเสียงกับภาพจำที่ติดตัวจนทุกคนเนี่ยเห็นหน้าแล้วก็ต้องนึกว่าเป็น Ross Rachel Monica Phoebe Chadler Joey แบบแกะไม่ออกเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่น่าพูดถึงก็คือจากความสำเร็จของ Friends เรื่องเดียว รายได้ของทั้ง หก คนนี้จนมาถึงปัจจุบันเรียกว่าไม่ต้องทำงานอย่างอื่นแล้วก็สามารถอยู่ได้แบบสบายๆนะครับ ไม่เชื่อลองดูบ้านของแต่ละคนสิครับ ไม่ว่าจะแมนชั่นส่วนตัวในลอสแอนเจลิสของเดวิดชวิมเมอร์ บ้านในฝันที่แคลิฟอร์เนียของ Jennifer Aniston บ้านพักในมาลิบูของ Courteney Cox บ้านแมทธิวเพอร์รี่ก็ที่มาลิบูเหมือนกันครับ สิบสี่จุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ บ้านสไตล์ Spanish ในแคลิฟอร์เนียของแมตต์เลบลัง หรือบ้านที่อยู่ท่าของลิซ่าคูดโรที่เธอเพิ่งจะขายไปในราคา สามจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ เรียกว่าดารา Friends แต่ละคนเนี่ยรวยจากซีรีส์ Friends กันทั่วหน้าแหละครับ แต่ที่พูดถึงในวันนี้ผมไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะรวยจากค่าตัวที่สูงลิบลิ่วณวันที่ Friends ออกอากาศอยู่นะครับ แต่จนถึงวันนี้ดารา Friends ทุกคนยังคงได้รับส่วนแบ่งจากการขายซีรีส์ Friends rerun ทุกรอบทั่วโลกนะครับ กับระบบส่วนแบ่งที่เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Residual Residual ในระบบวงการบันเทิงก็คือค่าตอบแทนที่นักแสดงหลัก นักแสดงสมทบผู้กำกับคนเขียนบทหรือกระทั่งทีมงานจะได้รับส่วนแบ่งครับ หลังจากซีรีส์หนัง รายการโทรทัศน์ หรือรายการวิทยุรายการนั้นๆ ถูกขายสิทธิ์ไปเพื่อฉายซ้ำหรือว่า rerun ครับ พูดง่ายๆ ก็คล้ายๆกับส่วนแบ่งเรื่องลิขสิทธิ์เพลงในวงการเพลงนั่นแหละครับ ที่คนแต่งหรือว่าเจ้าของเพลงได้ค่าลิขสิทธิ์ย้อนหลังมากบ้าง น้อยบ้างแต่ละปี แต่ว่าเป็นการจ่ายอย่างเป็นระบบครับ ซึ่งแน่นอนว่าจากธรรมชาติของซีรีส์ต่างประเทศที่มีการฉายซ้ำแล้วซ้ำอีกทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างเรื่อง Friends เนี่ย มันส่งผลให้นักแสดงทุกคนโดยเฉพาะตัวหลักของเรื่องได้รับค่าตอบแทนจากการฉายซ้ำนั้นทุกๆปีครับ ตามตัวเลขที่มีการรายงานผ่านทาง ยู เอส เอ Today นะครับ ระบุว่าซีรีส์ Friends ทำรายได้ให้กับ Warner Brothers เฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งนักแสดงหลักทั้ง หก คนเนี่ยว่ากันว่ามีการเซ็นสัญญาส่วนแบ่งจากรายได้เหล่านี้นะครับ เอาไว้ประมาณคนละ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นเท่ากับว่า Jennifer Aniston Courteney Cox ลิซ่าคูดโร แมตต์เลบลัง แมทธิวเพอร์รี่ และเดวิดชวิมเมอร์ ได้เงินเฉลี่ยประมาณปีละ ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ หกร้อย ล้านบาทต่อปี แบบนอนนิ่งๆอยู่ที่บ้านเฉยๆ รอรับเช็คได้เลยอะไรประมาณนั้นครับ ซึ่งแน่นอนว่าระบบส่วนแบ่งค่าตอบแทนจากผลงานแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีแต่เฉพาะดาราจาก Friends เท่านั้นครับ ที่รวยจากความสำเร็จที่ออกดอกออกผลมาจนถึงปัจจุบัน ริกกี้เจอร์เวสที่เป็นทั้งนักแสดงนำและเป็น creator ของซีรีส์อังกฤษเรื่อง The Office ก็ได้ส่วนแบ่งจากความสำเร็จของ The Office ไม่น้อยครับ The Office ซีรีส์อังกฤษเรื่องนี้ทำออกมาแค่ สอง ซีซั่นนะครับ มีแค่ สิบสี่ episode เท่านั้นครับ แต่เป็น สิบสี่ episode ที่มีการ rerun ซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ รวมทั้งมีการขายลิขสิทธิ์เอาไปทำเป็นซีรีส์ The Office เวอร์ชันภาษาต่างๆ มากกว่า สิบ ประเทศครับ นั่นทำให้ริกกี้เจอร์เวสในฐานะทั้งนักแสดงนำและ creator ของ The Office ได้รายได้ส่วนแบ่งจาก The Office มาแล้วไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่ากว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาท โดยไม่ต้องออกแรงอะไรมากนักครับ เรโรมาโนก็เช่นเดียวกันครับ นักแสดงนำจากซีรีส์ Everybody Loves Raymond เจ้าตัวก็ได้ส่วนแบ่งจากการ rerun Everybody Loves Raymond ไม่ต่ำกว่าปีละ สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐครับ แต่ถ้าจะพูดถึงเงินส่วนแบ่งค่า Residual ที่หนาที่สุดในวงการบันเทิงสหรัฐ ก็คงต้องเป็นเขาคนนี้เลยครับ Stand Up Comedy ในตำนาน เจอรี่ ไซเฟลนั่นเองครับ เพราะเจอรี่ ไซเฟลมีซิทคอมในตำนานของตัวเองที่มีชื่อว่าไซเฟล ซีรีส์ที่เจ้าตัวเป็นทั้ง creator เป็นนักแสดงนำแล้วก็เป็นชื่อเรื่องด้วยครับ ซิทคอมไซเฟลเนี่ยเป็นซิทคอมยุค เก้าสิบ ยุคใกล้เคียงกับเฟรนด์นะครับออกอากาศทั้งหมด เก้า ซีซั่นซึ่งตามรายงานเนี่ยเรียกว่า rerun แต่ละครั้งของไซเฟลทำรายได้มหาศาลครับและเจอรี่ไซเฟลเองก็ได้ส่วนแบ่งจากความมหาศาลนั้นตอนลง Hulu เนี่ยเจอรี่ไซเฟลได้ไป ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐครับ ในขณะที่ตอนลง Netflix ได้ไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ คำนวณแล้วปีปีหนึ่งนะครับว่ากันว่าเจอรี่ไซเฟลได้เงินส่วนแบ่งหรือว่าค่า Residual จากซีรีส์ไซเฟลเรื่องเดียวปีละไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐเรียกว่าเจ้าตัวโกยเงินไปจากซีรีส์ไซเฟลเรื่องเดียวไม่ต่ำกว่า เก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับโอ้โหเรียกว่าเป็นตัวเลขที่มากมายจนคนธรรมดาอย่างเราๆจินตนาการแทบไม่ถูกเลยครับ เรื่องของค่า Residual หรือว่าส่วนแบ่งจากการฉายซ้ำที่ว่านี้นะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะในวงการซีรีส์เท่านั้นนะครับภาพยนตร์ก็มีเหมือนกันครับและ Case Study กรณีศึกษาที่น่าสนใจก็คือภาพยนตร์ที่มีอายุเกือบจะ สามสิบ ปีเรื่องนี้ครับหนังที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่ทุกคนยังดูกันจนถึงทุกวันนี้ครับหนังเรื่อง The Shawshank Redemption นั่นเองครับ The Shawshank Redemption ตามข้อมูลเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ความจริงแล้วหนังของแฟรงค์ดาราบอนเรื่องนี้มันไม่ได้ทำเงินหรือว่าทำกำไรอะไรมากมายนักนะครับ The Shawshank Redemption ใช้ทุนสร้างประมาณ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐครับแต่กลับทำเงินตอนนั้นไปได้เพียงแค่ ห้าสิบแปดจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐดูตัวเลขเผินๆเหมือนจะไม่ขาดทุนแต่สำหรับสตูดิโอผู้ผลิตแล้วตัวเลขแค่นี้ณวันนั้นถือว่าล้มเหลวไม่เป็นท่าครับ แต่ระยะเวลามาจนถึงทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็พิสูจน์แล้วล่ะครับว่าของดีอย่าง Shawshank Redemption ณวันหนึ่งมันก็จะประสบความสำเร็จด้วยตัวของมันเองครับเพราะป่านนี้อย่างที่เรารู้ครับว่าเรื่องของแอนดี้ดูเฟรนกับเรดเนี่ยทุกคนยังดูกันอยู่เลยครับอย่างล่าสุด Netflix ก็มีการเอา The Shawshank Redemption กลับมา stream อยู่เลยครับ จริงๆแล้วข้อมูลเรื่องค่าส่วนแบ่งหรือว่าค่า Residual ที่เป็นตัวเลขชัดเจนเนี่ยเขาไม่ค่อยเปิดเผยให้สาธารณะรับรู้เท่าไหร่ครับแต่กับ The Shawshank Redemption มีหนึ่งในนักแสดงที่ออกมาพูดเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจครับนั่นก็คือบ๊อบกันตันเจ้าของบทพัสดีวอร์เดนนอร์ตันในเรื่องนั่นเองครับ บ๊อบกันตันออกมาพูดชัดเจนนะครับว่าจนถึงวันนี้เนี่ยหนังจบไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปีเกือบจะ สามสิบ ปีแล้วเขายังได้เงินส่วนแบ่งจาก The Shawshank Redemption อย่างสม่ำเสมออยู่เลยครับเจ้าตัวบอกว่ารายได้ส่วนแบ่งจาก The Shawshank Redemption อาจจะไม่ใช่จำนวนเงินที่มหาศาลเท่าไหร่นักแต่สำหรับตัวของบ๊อบกันตันเองเขามองว่ามันเป็นรายได้ที่ค่อนข้างแน่นอนและสม่ำเสมอมาเป็นประจำทุกปีทุกปีครับซึ่งเจ้าตัวเคยเปิดเผยตัวเลขมาครับว่าจากบทพัสดีวอร์เรนนอร์ตันเขาได้ส่วนแบ่งประมาณไม่มากครับเกือบเกือบจะหกหลักในแต่ละปีครับ เรื่องของบ๊อบกันตันกับส่วนแบ่งจาก The Shawshank Redemption เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ และผมว่าน่าสนใจซะยิ่งกว่าไอรายได้มหาศาลที่เจอรี่ไซเฟลทำได้จากซีรีส์ไซเฟลด้วยซ้ำไปครับ เพราะเรื่องนี้มันเป็นการแสดงให้เราเห็นว่าสำหรับระบบส่วนแบ่งรายได้ หรือว่าค่า Residual นั้นในฮอลลีวูดเขาไม่ได้เลือกจะแบ่งเงินให้กับเฉพาะนักแสดงดังๆ ผู้กำกับดังๆ หรือว่าดาราดังๆ เท่านั้นครับ แต่เขามีการจัดระบบส่วนแบ่งที่ว่านี้เอาไว้อย่างเป็นระบบและทั่วถึงมากๆครับ ความทั่วถึงนี้ยืนยันได้จากหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งครับ เมื่อแรปเปอร์ชาวแคนาดาอย่างเดรกเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงใน Instagram ส่วนตัวครับ ตัวเดรกเองก่อนที่จะประสบความสำเร็จในฐานะแรปเปอร์หรือว่าศิลปิน เขาเคยเป็นนักแสดงมาก่อนครับ และตอนวัยรุ่นเนี่ยเดรกก็เคยแสดงซีรีส์แคนาดาเรื่องหนึ่งมีชื่อว่า Degrassi ครับ และด้วยระบบ Residual ที่ว่านี้เดรกเคยโพสต์ใน Instagram ครับว่าทุกเดือนเขายังได้ส่วนแบ่งเล็กๆ น้อยๆ จากเรื่อง Degrassi ส่งมาที่บ้านแกอยู่เลยครับ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูเนี่ยเราจะพบว่ามีภาพเช็คใบเล็กใบน้อยจากทั้งนักแสดงทีมงานคนเขียนบท เรียกว่าแทบจะทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมบันเทิงของอเมริกาแหละครับที่ได้รับส่วนแบ่งจากซีรีส์จากภาพยนตร์ที่มีการเอาไปฉายซ้ำซึ่ง ถึงแม้ว่าตัวเลขในเช็คเนี่ยมันจะดูน้อยมากๆ บางใบน้อยระดับไม่กี่เหรียญหรือว่าบางใบตัวเลขลงมาไม่กี่เซนเนี่ยตัวเลขตอนนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ประเด็นสำคัญที่เช็คเหล่านี้สะท้อนให้เราเห็นก็คือ ด้วยระบบที่ดี ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานกี่ปีก็ตาม ผลตอบแทนที่เกิดขึ้น มันจะถูกแบ่งปันมายังคนที่ทำงานจริงอย่างยุติธรรมเสมอครับ แต่ในทางกลับกัน ในระบบที่เลว ความไม่ยุติธรรมในเรื่องส่วนแบ่งนั้น หน้าตาเป็นแบบไหน ผมว่าเราคนไทยเองคงไม่ต้องบรรยายหรือว่าอธิบายให้มากครับ เพราะเราค่อนข้างจะคุ้นเคยกับเรื่องแบบนี้ดีอยู่แล้ว จริงไหมล่ะครับ <laughs>